ตอนที่ หนึ่ง ประเภทและคุณสมบัติของดาวเทียมแลนด์แซทแปดและดาวเทียมเซนติเนลหนึ่ง เซนติเนลสอง วงโคจรคืออะไร มีใครตอบได้บ้าง วงโคจรก็คือ เส้นทางการเคลื่อนที่ของวัตถุหนึ่งรอบอีกวัตถุหนึ่งภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วง โดยลักษณะการเคลื่อนที่ในวงโคจรจะขึ้นอยู่กับความเร็วของวัตถุ และแรงโน้มถ่วงของดวงดาวที่วัตถุนั้นเคลื่อนที่รอบ ลักษณะการเคลื่อนที่มีรูปแบบตามภาคตัดกรวยแบบใดแบบหนึ่ง วงโคจรแบบวงกลม คือวงโคจรที่วัตถุเคลื่อนที่รอบอีกวัตถุหนึ่ง ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วง ในลักษณะที่เป็นวงกลมโดยสมบูรณ์ โดยวงโคจรมีค่าความรีเท่ากับศูนย์ และรัศมีของวงโคจรมีค่าคงที่ ทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ตลอดการโคจรในวงโคจร วงโคจรแบบรี คือวงโคจรที่วัตถุเคลื่อนที่รอบอีกวัตถุหนึ่ง ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงในลักษณะที่เป็นวงรี โดยวงโคจรจะมีค่าความรีระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง ตามความรีของวงโคจร วงโคจรแบบพาราโบลา เป็นการโคจรในรูปแบบเปิด คือ ไม่เป็นรูปปิดเหมือนวงกลมหรือวงรี โดยเป็นลักษณะของการโคจรที่อยู่ระหว่างวงโคจรแบบรี และการโคจรแบบไฮเปอร์โบลา มีค่าความรีของการโคจรเท่ากับหนึ่ง ซึ่งหมายถึงเป็นการโคจรของวัตถุในความเร็วหลุดพ้น พอดีที่วัตถุสามารถเคลื่อนที่ออกจากอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของดาวดวงนั้นได้ วงโคจรแบบไฮเปอร์โบลา คือวงโคจรที่วัตถุเคลื่อนที่รอบอีกวัตถุหนึ่ง ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วง ในลักษณะที่เป็นวงรี โดยวงโคจรจะมีค่าความรีระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง ตามความรีของวงโคจร ถ้าวงโคจรนั้นมีค่าความรีใกล้ศูนย์ จะเป็นวงโคจรที่ใกล้เคียงกับวงโคจรแบบวงกลม ยกตัวอย่างเช่น วงโคจรของดาวเทียมนภาหนึ่ง ที่มีค่าความรีของวงโคจรเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ จึงทำให้วงโคจรมีลักษณะคล้ายวงโคจรแบบวงกลม